ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับในคลิปนี้นะครับผมได้นำสาระความรู้เกี่ยวกับคดีปกครองที่น่าสนใจมาพูดคุยกันนะครับในคลิปนี้เป็นกรณีที่ เจ้าหน้าที่เนี่ยแอบใช้สิทธิ์ราชการนะครับเติมน้ำมันเชื้อเพลิงให้กับรถยนต์ส่วนตัวทีนี้ผู้ที่มีอำนาจในการอนุมัติให้ เบิกจ่ายเนี่ยมีความผิดด้วยหรือไม่เดี๋ยวเรามาดูแนวคำพิพากษาในคดีนี้นะครับ ซึ่งในคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดคดีหมายเลขแดงที่อ 2077/2559 นะครับ ในรายละเอียดเนี่ย เจ้าหน้าที่ของรัฐสังกัดเทศบาลอาศัยโอกาสนำรถยนต์ส่วนตัวเนี่ยไปเติมน้ำมันเชื้อเพลิงโดยให้สถานีบริการน้ำมันเนี่ยออกบิลเงินเชื่อมาขอรับชำระหนี้รวมกับบิลเงินเชื่อที่เติมน้ำมันเชื้อเพลิงให้กับรถยนต์ส่วนกลางศาลเห็นว่าปลัดเทศบาลซึ่งปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีในขณะนั้นด้วยมีหน้าที่ควบคุมและรับผิดชอบในการบริหารกิจการของเทศบาลและตรวจสอบการเบิกจ่ายเงินให้เป็นไปตามระเบียบกฎหมายจึงรับฟังได้ว่าปลัดเทศบาลเนี่ยเป็นผู้มีอำนาจอนุมัติจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิง เป็นผู้อนุมัติฎีกาเบิกจ่ายค่าน้ำมันเชื้อเพลิงและร่วมกับเจ้าหน้าที่ลงนามสั่งจ่ายเช็คให้สถานีบริการน้ำมันทั้งที่ไม่มีฎีกาและเจ้าหนี้ที่จะต้องจ่ายและชำระหนี้ให้เจ้าหนี้ นะครับและชำระหนี้ให้เจ้าหนี้เกินก่อให้เกิดความเสียหายต่อเทศบาลถือเป็นการปฏิบัติหน้าที่โดยจงใจฝ่าฝืนระเบียบและกฎหมายจึงเป็นการกระทำละเมิดต่อเทศบาลตามมาตรา 420 แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ จะต้องรับผิดชดใช้ค่าสินไหมทดแทนตามมาตรา 10 วรรค 1 ประกอบกับมาตรา 8 วรรค 1 แห่งพระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่พุทธศักราช 2539 นะครับเพราะฉะนั้นการอนุมัติจ่ายเงินค่าน้ำมันรถยนต์โดยมีเจ้าหน้าที่แอบนำรถยนต์ส่วนตัวมาใช้สิทธิ์ผู้อนุมัติให้เบิกมีความผิดฐานละเมิดต้องร่วมรับผิดชดใช้ค่าสินไหมทดแทนให้แก่หน่วยงานด้วยนะครับ